สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ผมจะพาพวกพี่ๆเนี่ยเข้าป่ากันนะไปดูธรรมชาติกันนะ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้มากับพี่วิชัยกับพี่นะครับ
หมูเอพาเที่ยวครับ
สวัสดีครับผมชัยเจนชัยอารมณ์ดีนะครับ
ใช่ครับซึ่งเราก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะพี่
โอ้โหนานแสนนาน
นานมากเพราะว่าผมก็ทำงานข้างนอกเนาะ
ติดงาน ใช
เลยไม่ได้เข้าป่ากับพวกพี่ๆเขาเลย
่ ใช่
วันนี้ก็จะ
วันนี้ก็ฝนตกปล่อยๆเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้นะก็จะพาน้อง Tew เนี่ยมา ตั้งแคมป์สถานที่ที่น้องเนี่ยยังไม่เคยมาเลยพี่เดี๋ยวเราก็จะรีบเข้าไปเลยนะก็ก่อนที่ฝนเนี่ยจะตกหนักกว่านี้นะ
อืม ครับ ใช่ครับเพราะตกได้สักพักหนึ่งแล้วนะพี่
ใช่แต่ว่าน้ำใสมากเลยนะวันนี้
โอเคครับ ใช่น้ำใส
ก่อนที่เราจะเข้าไปก็ ขอคนละหนึ่ง
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเป็นกำลังใจให้เราทั้งสามคนด้วยนะครับ
ไปเราไปกันต่อเลยนะ
ไปเลยครับ
เนี่ยรสชาติมันจะ มีความ หวานนะครับแล้วก็หอมนะแต่ว่าเวลาต้มเนี่ยแนะนำให้ต้มกับเปลือกเลย
อืม
ต้มให้สุกเลยแล้วก็ผ่าออกข้างในของมันจะเนื้อมันจะหนา
หวานใช่ไหมพี่
แล้วก็หวานถ้าต้มแบบสุกเลยนะ
หวาน อืม
ต้มกับเปลือกมันจะหวานมากๆเลย
เจนชัยสุดยอดว่ะ โอ้มีดคมมากนะเจนชัย นี่ จริงเจนชัย
อ่อนนะอ่อนมากเลยจ้ะ
กำลังหวานเลยแหละ
ใช่ น่ะ
ใช่
กำลังดีเลย
วันนี้เจนชัยโชว์เมนูอะไรไม่รู้วันนี้
โอ้โห วันนี้เราก็มีเมนูที่แบบว่า มีน้ำพริกด้วยนะ
มีน้ำพริกเหรอ
น้ำพริก
เขาเรียกว่า น้ำพริกเมนูเด็ด
เมนูเด็ดเลยนะ
อืม
กับหน่อไม้นี่คือแบบโคตรเด็ดเลย
นี่
อร่อยเข้ากันดีมาก ก็เราจะเข้าไปก็เสียเวลาตรงนี้นิดหนึ่ง
หาหน่อไม้ก่อนช่วงนี้หน่อไม้เยอะ
เพราะว่า มัน
เอาไม้กำลังขึ้นเลยพี่
ขึ้น
ใช่
เยอะมากเลยจ้ะ
หน้าฝนช่วงนี้
แล้วก็เนื้อมันจะไม่ค่อยเหมือนหน่อไม้เล็ก
อ๋อ
ไอ้พวกนี้มันเป็นหน่อไม้พืช
หน่อไม้
ชนิดใหญ่
หน่อไม้หนามอร่อยนะ
โหนั่นนะจะได้กินนะไข่หนามเนี่ยนะพี่
มันขึ้นเป็นปีอะปีละครั้งอะ
ต้องแบบฝนตกโดนจริงๆอะมันถึงจะขึ้นให้ โอเคปะ
ไปเดี๋ยวเราตามไปเลยทุกคนไป
Let's go เองมีคนแก่คนหนึ่งเล่าว่า มีคนมาหาแล้วก็มาพักอยู่ตรงนั้น
ใช่
แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ลมมันแรงไง
อ่า
แต่ว่าเป็นบังเอิญคือไอ้เนี้ยไอ้ต้นไม้ที่สีดำๆเนี่ยมันงัดลงมา
เป็นไง
แต่ดีที่มันไม่โดนคนไง
โอ้ ไม่เกิดอันตรายนะ
ใช่มันมีไอ้ง่านนี่กันไว้อยู่
อ๋อ
แล้วไอ้พวกนั้นมันนั่งพักอยู่ตรงนั้น
อืม
อืม
นิดเดียว แต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกเขานะพี่
อืม
อันตรายนะในป่าเนี่ยบางทีช่วงลมแรงๆเนี่ยบางทีมันมีต้นไม้แห้งๆอย่างนั้นนะพี่นะมันหักลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็กำลังพักอยู่อะไรมานี้ทำให้อันตรายมากจะใช่ครับบอก
คน ตอนนี้ทุกคนเราจะลุยน้ำแล้วดูทุกคน มันลึกมาก
โอ้โห ดูดิ ตรงข้างน้ำเย็นมาก
คน อะไรพี่
นี่ลง
ข้ามเฮ้ย
โห มิดกัน มิดหัวเข่าเลยนะ
แม่นี่ดิ
คน
เดี๋ยวเราก็จะ
จะหาที่
พักตัวไหนดีจาน
ตรงไหนอ่ะพี่จะพักตรงไหน
ที่มาหม้อเลยจานเขาจะมุงจานนะ
ลุยน้ำไปก่อนดีกว่า
โอเคครับทุกคนเราจะลุยน้ำไปต่อเนาะ
มีน้ำอีกแล้วเหรอ นะ
ลุยน้ำเลย
มีน้ำอีกแล้วนะพี่
คน
ขาดครับใช่อ่ะ
พี่ชัยพาลุยน้ำละ
ครับ จับไปต้มดีกว่านะ เดินได้ป่ะ
ได้พี่ได้
ระวังนะ มาเพื่อดิ
ไปได้พี่ไปได้
ได้ป่ะ
โอเค ตอนนี้ ดูน้ำตกเนาะ
อ๋อตรงนี้มันจะอยู่นานแล้วนะ
คือน้ำจะไหลตลอดเลย
มันจะอยู่นานแล้วนะจ๊ะตอนเนี้ย
ใช่
ใช่ใช่แล้วมันเหมือนมันมีอะไรกินไม่รู้ดูดิ
เป็นเหมือนกาฝาก
ใช่ป่ะ ดูดิเหมือนมันมีตัวอะไร กัดกินมันก็ไม่รู้นะ เยอะมาก
เหมือนรากเนี่ยมัน
เฮ้ยจาน
ไถไปหมดแล้วเนาะ
มีกล้วยไม้ด้วยอ่ะนี่
โอ้ยตัวมีด้วยนะใช่
อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่า
กล้วยไม้ป่า
ดอกไม้สงวน
ใช่
เป็นดอกไม้สงวนนะพี่
มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะ
ใช่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เขาจะออกดอกไม้ปีละครั้งมาจ้ะ
ปีละครั้ง
ออก ออกดอกปีละครั้ง
ปีละครั้งนะพี่ดูดิ
ใช่
สวยงามมาก แล้วก็ล่างมันจะติดไม้ป่ะ
ติด
ติดกับไม้นะพี่ตัวเนี้ยถ้า ถือว่าเป็นดอกไม้ที่มีราคานะแต่ว่าถ้าเอาไปหรือว่าเอาไปในทางที่ ตั้งใจหรือว่าบังเอิญนะมันที่ต้นใหม่นะจ๊ะนะ
ใช่
ที่ต้นใหม่ป่ะผิดนะ
ไม่ได้เอา
ผิดนะเพราะว่า
มันจะไม่ให้เอาออกไปจากป่า
คือมันต้องอยู่ในป่านะอันนี้ก็ต้องอยู่ในนี้ โอ้ยจานตรงนี้กำลังเหมาะเลยว่ะ
ใช่บรรยากาศดีนะ
ใช่แคมป์สักหน่อยไหมจาน
เราตั้งแคมป์ตรงนี้ปะล่ะ
ได้
นั่งตรงนี้เลย
เดี๋ยวเราตั้งแคมป์กันตรงนี้เลยนะพี่ๆนะบรรยากาศกำลังมาเหมาะเลยนะ
เราตั้ง
ใช่ครับ
ก่อนที่มาจะ ใส่กว่านี้เดี๋ยวเราก็จะหุงข้าวไม่สุกเอาใช่ไหมอาจารย์ถ้าฝนตกแรงกว่านี้นะ
ใช่ ไม่รู้ว่าเราจะก่อไฟติดเปล่าหรือเปล่า
ชื้นนะ
ก็
พี่พื้นเปียกนะเห็นไหม
นะ
พื้นเปียกมากๆเลยพี่ดูดิ
คนดู
แต่ไม่รู้ว่าเราจะก่อไฟติดไหมนะทุกคนนะช่วงหน้าฝนนะก็คือมันก็จะเปียกด้วยนะทุก
พื้นก็เปียกนะ
โอเคเราเริ่มกันเลยนะไป
คน
โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะพักกันตรงนี้เนาะพี่ใช่ไหม
เดี๋ยวดูหลังคาตรงนี้นะอาจารย์นะปุ๊บปุ๊บโอเคมา ก็
โอเคเราจะพักตรงนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเตรียมของกันก่อนนะครับทุกคน ไปเจอกันครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ กางไฟชีตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเราก็ ฝนเนี่ยก็ตกพอดีเลยนะพี่ฝนตก ฝนมาอีกลูกหนึ่งละ ซึ่งตอนนี้พี่วิชัยกับพี่ อีกคนหนึ่งเนี่ยไปกำลังหาฟืนกันนะครับซึ่งไม่รู้เนี่ยว่าเราจะจุดไฟติดหรือเปล่านะ ถ้าติดก็ น่าจะดีนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราขอจุดไฟ ทำปรุงกับข้าวก่อนนะครับ ไว้เจอกันครับ
คือแล้ว บน ไม่น่าจะแห้งอยู่มั้ง
คุณจะมาฝั่งนี้บางกองจริง
ยังไงอาจารย์ได้ปะ
ได้
มองได้ดิ
ยังไงก็ต้องติด ไม่ติดนี่
หินลื่นมากเลยนะ
เออ ไม่ติดได้เสียชื่อเลยนะ เดี๋ยว นะ
โหแล้วดีนะมีผ้าใบติดมาด้วยนะ
อะไรนะพี่
มีดีที่มีผ้าใบติดมาด้วย
จริงจริง
ไม่งั้นนี่จุดไฟไม่ติด แย่เลยพี่ โอ้
อืม
เฮ้ยเห็นนี่สุดยอดเลยนะ
สุดยอดครับ
เดี๋ยว พี่ทหารนี่สุดยอดเลยนะ
ใช่ครับ
เก่งมากพี่ทหารนี่พี่จุดไฟนี่สุดยอดนะ
เยี่ยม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 
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยติว อยากได้หินเพิ่มทั้งสองก้อน
เอาหินก้อนใหญ่ใช่ไหม โอเค
ครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยก็ หิวข้าวใจเย็นติวเป็นไร <laughs> ที่มันลื่นมากเลยพี่ไอ้อย่างตะไคร่มันขึ้นด้วยนะ
ใช่เลยลื่นพี่
มันจะทำให้ลื่นนะเวลาเหยียบนะลื่นมากๆเลย เป็นไงติว
ใจตะขออยู่ไหนอะ
สุดยอด
ตะขอน นี้ได้อยู่นู่น
แช่ สุดยอด
ตะขอนแล้ว
ฝนตกนี้ เปียกแฉะไปเลย
ใช่ พี่ครับคือตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยก็ต่างคนต่างลื่นล้มหนักมากๆเลยนะ
อันนี้มันไม่ถึงนะทุกคน มันไม่ถึงให้เจนชัยเราจะเอาตัวนี้ก่อนนะ
นี่ตรงนี้
อ๋อใช่ไหม
เอาตะขอก่อนนะที่เจนชัยเอามานะ
ว้าว very good
คือมันไม่ถึงอะ
อ๋อ
เห็นไหมประโยชน์นี่คือการใช้ประโยชน์ที่ถูกวิธีนะ
สแนปลิงก็เรียกสแนปลิง
อ๋อสแลปวิน
ภาษาเห็นไหมมันจะต่ำ
นี่นะทุกคน
อ๋อ
ลงใช่ไหม
โอเค
เมื่อกี้มันสูงขึ้นอะ
สุดยอดคุณชัย
เอาอีก เอาอีกอย่างนะอาจารย์ เอาอีกอย่างไหมนะ ไม่เอา
คือมันสูงเกิน
หมุนหมุนลงหมุน
มันสูงเกิน เราต้องหาอะไรที่แบบสามารถหาได้อะใช่ไหม
อ๋อ
ครับ
คือสามารถหาในรอบตัวเราได้
อืม
ถ้าเราไม่มีตัวนี้ก็จะหาพวกเถาวัลย์ที่ว่ามันทนความร้อนได้
ครับ
ร้อนนะจ๊ะ นี่ก็ใช่รองเท้าเนี่ย
จับไม้ไผ่กัน จับไม้ไผ่นี่ออกกัน
ไม่ใช่ครับ
นะมันจะได้ยาวพอดีนะ
อืม
เราก็จะหา อะไรที่เราสามารถ หาได้เราก็เอามาทำนะ
เป็นไงอาจารย์
ได้
สุดยอดป่ะ
ก็คือมันก็ไม่มีผิดไม่ถูกนะทุกคนเราสามารถเอาอันนี้มาต่อกันก็คือเป็นสแลปลิงนะสามารถใช้ได้
อันนี้ซื้อไป
ปกติมันจะสูงนะปกติมันจะอยู่นี่เลย
อันนี้ซื้อไปอย่างดีเลยนะอันนี้มันสนิมไม่ขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็อาจารย์
ว่า
เมนูต่อไปหน่อไม้ ดูหน่อไม้
หน่อไม้ จะเอาให้ ตัวหน่อไม้ นี่เราเพิ่งตัดมาจาก ที่เราเดินผ่านมาแล้ว
น่าดู นี่
เผาใส่เลย
หน่อไม้อยู่นี่
ที่ต้มเหรอ
เนี่ยอันนี้ก็หมูเอ๋ทำให้เจนชัยนะตอนนี้
อย่าอยู่เลยนะ
เนี่ยยังอยู่นะ นี่คือหมูเอ๋ทำให้เจนชัยนะเนี่ยก็คือเจาะเลยนะทุกคนเนี่ย เจาะเลยอ่ะ ถ้าเราไปวางก็ไม่
หน่อไม้ทุกคน
จริงครับจริง
อร่อยไหมพี่ คนดู ความอร่อย น้ำพริกพี่พิชัยเด็ดมากนะทุกคน อร่อยจริง
อร่อยมากอร่อยนะ
อร่อยยกนิ้วยกนิ้ว
มัน แย่ผมเหรอ อะไร นี่ไงจาน
โอ้ข้าวเหรอ โอ้โหเอานั่นใหญ่เลยเหรอ
เดี๋ยว
มันจะหมดนะ
ฮะ
หมดนะ
โอ้
อร่อย
อร่อยพี่อร่อย
อร่อยมากทุกคน
ได้มาถึง
ร้อน ทุกคน
ก้อนหินกลมดีวะ ลูกกลมดีวะ
<laughs> ยังไงพี่ชัย
ว่าดีนะ ว่ามาก อะไรอย่างนะ
นี่ก็หน่อไม้นะพี่ใช่ไหม
อร่อยมากทุกคน
ข้าวสุกเลยอ่ะ ยัง
โอเคครับทุกคน เดี๋ยว ผมและพี่ๆเนี่ยจะรอข้าวสุกก่อนเนาะถ้าข้าวสุกเนี่ยเดี๋ยวเราจะ กินข้าวให้ดูกันนะครับทุกคน
หน่อไม้เรา โอ้น้ำเหลืองเลยอาจารย์ชัย
เริ่มได้ เดี๋ยว
ข้าวเราก็สุกแล้วนะทุกคน
ได้ที่เลยนะ ปูเฟ่หน่องไม้น้ำพริก หม่อม่าหวานเจี๊ยบ
นี่ เดี๋ยว
กินข้าวกันกินข้าวกัน
ข้าวกันมันแซ่บมันแซ่บอีหลี
เจ้านับกันเด้อจ้า
ว้าว ครับ โอ้
สุดยอด
ไม่ได้นะเดี๋ยว
ตอนพี่ไปผมต้มไอ้นั้นเพิ่มอีกนะ ผมใส่น้ำอีกรอบหนึ่ง
ทำไมเดี๋ยว
ไอ้นั้นพี่หน่อไม้อะ
ก็ ผมน้อยลง ว่า
ไม่รู้อะ ครับ
ช้อนอยู่ไหนวะ
อ๋อทุกคน
พี่ชายช้อนหายไปไหนหมด
อะไรผมใส่ ล้างก่อน
ใส่ในแกงเลย ว้าว
ยอดครับ
ข้าวเราข้าวหอมมาก
ร้อนๆเลย
นี่ มา ข้าวอะไรครับ
โอ้ ทิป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  มันแซ่บแซ่บนั้นทุกคน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวจะเข้ามันจะเข้าไปกันนะจ๊ะนะ
หน่อไม้สดๆนะ
ว้าว
เข้ากันนะ
นะ
เข้ากันมาก
เข้าป่ะ ใหญ่ป่ะ
อร่อยไม่เผ็ดกำลังพอดี
ยอดแหละ
โอ้ นี่ อร่อยอร่อยมาก มาก ถึงไหม ถึงนะ
ถึงดี
เออ ร้อนหน่อย ร้อนหนาวแล้ว หนาวเลยอ่ะ
หนาวแล้วหนาว
ฝนตก
เลยครับอาไม้นี่หิวนี่เจอกับข้าวแบบนี้ก็ รู้สึกสดชื่นนะ กินข้าวร่วมกันดีกว่า อร่อยนะ
อ๋อไง วู้ อร่อย เป็นต้นแล้วมีแรง อ่า
จบแล้ว หอมมาก
ไม่ได้กินข้าวป่านานอร่อยนะ นานหรอก
อร่อยมาก ร้อน
เยอะ
ถ้าอร่อยครับเด็ด
เจ็บจ๋าเลย โอ้โห นี่เราก็กินข้าวทุกคนครับ อร่อยมากครับ
โดยเฉพาะไวๆนะ
ทั้งร้อนทั้งเผ็ดอ่ะ อ๋อ 8 นาที15
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่
เป็นไงบ้างพี่
โหอร่อยมากเผ็ดมาก
อร่อยมากครับทุกคน
เดี๋ยวนะ อร่อยป่ะ
เผ็ดสุด
Tew
อร่อยสุดยอดบอกเลยหน่อไม้
โอ้
ก็เราก็ไม่ได้มาค้างแคมเอ้ยค้างแรมเนอะทุกคนเพราะว่า
ใช่เพราะว่าเรามีธุระ
ใช่มีธุระอยู่เราต้องมีการมีงานเนาะเราต้องกลับไปทำงานเลยอย่างนี้นะครับทุกคน
ก็ถึงว่าได้พาพี่ FC มาชมบรรยากาศแล้วก็น้ำไหลมา
ใช่ครับ
เป็นสายแล้วก็ต้นไม้โขงหิน แล้วก็การแคมป์ของเราวันนี้ก็สนุกสนานกัน
ใช่
เต็มไปด้วยดีนะพี่ๆนะ
ใช่ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสามคนนะครับ เราขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ